สวัสดีครับ พบกับสุดเด็ด เจ็ด อันดับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เรียกได้ว่าทันกระแสแล้วก็ฮอตที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมาจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องการประกวดนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe นั่นเองนะครับสำหรับการประกวด Miss Universe หรือนางงามจักรวาลในปีล่าสุดนี้นะครับเลื่อนมาจากเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับด้วยสถานการณ์โควิดครับ ดังนั้นคนที่ไปประกวดครั้งนี้นะครับที่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาถึงมีจำนวนน้อยลงนะครับปกติเนี่ยจะต้องมี แปดสิบถึงเก้าสิบ คนนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมีผู้ร่วมประกวดประมาณ เจ็ดสิบสี่ คนเท่านั้นเองนะครับส่วนนางงามจักรวาลคนล่าสุดนะครับมิสเม็กซิโกนะครับแอนเดรียเมซา ประวัติของเธอนะครับก็คือเธอมีอายุ ยี่สิบหก ปีครับจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์นะครับปัจจุบันนี้เป็นนางแบบนะครับแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีแล้วก็การแบ่งแยก เชื้อชาติสีผิวนะครับเพราะฉะนั้นเธอก็มีโปรไฟล์ที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็แสดงความยินดีกับเธออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ Miss Universe Thailand ของเรานะครับน้องแอมแมนด้านะครับได้เข้าถึงรอบ สิบ คนนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายแต่ไม่เป็นไรครับเท่านี้ จะมาจัดอันดับอะไรล่ะเราก็ลองมาดูว่าประเทศต่างๆเนี่ยเฮ้ยเขาได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลกันมากแค่ไหนนะครับแล้วประเทศไทยได้กี่ครั้งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับแล้วเรามาจัดอันดับร่วมกัน แต่ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่าการประกวดนางงามจักรวาลนี้นะครับจัดมา หกสิบเก้า ปีแล้วนะครับปีแรกก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หรือตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ จัดการประกวดและเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นเจ้าภาพเนี่ยโดยประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเป็นมหาอำนาจนะฮะทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมการเมืองอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นผู้นำในการจัดประกวดนางงามนะครับและ Miss Universe เนี่ยก็เป็นที่ใฝ่ฝันของสาวๆทุกคนทั่วโลกครับว่าอยากจะได้เป็นนางงามจักรวาลกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่สุดเด็ดอันดับที่ เจ็ด กันเลยครับประเทศผู้ครองตำแหน่ง Miss Universe มากที่สุดนะครับในอันดับที่ เจ็ด เนี้ยมีทั้งหมด สิบหก ประเทศด้วยกันและเป็นประเทศที่ได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลนะครับหนึ่งครั้งนะครับใน สิบหก ประเทศนี้ก็ประกอบด้วย ไล่เรียงกันตั้งแต่ปีล่าสุดนะครับจนไปถึงปีที่เก่าที่สุดเลยนะครับเริ่มจากประเทศแองโกลา สาธารณรัฐโดมินิกัน ปานามา บอตสวานา นามิเบีย นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ ชิลี นิวซีแลนด์ อิสราเอล สเปน เลบานอน กรีซ อาร์เจนตินา เยอรมนี และปิดท้ายที่ประเทศเปรูนะครับมีทั้งหมด สิบหก ประเทศนะครับในอันดับที่ เจ็ด นี้ได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลไปประเทศละหนึ่งครั้งนะครับ มาที่อันดับที่หกนะครับของประเทศที่มีผู้ครองตำแหน่งนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe มากที่สุดนะครับในอันดับที่หกนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบประเทศด้วยกันเริ่มต้นที่ฝรั่งเศส โคลัมเบีย ญี่ปุ่น แคนาดา ออสเตรเลีย อินเดีย ตรินิแดดและโตเบโก ฟินแลนด์ บราซิล และที่สำคัญครับประเทศไทยนะครับได้สองครั้งก็คือคุณอภัสราหงสกุลนะครับจำกันได้นะครับแล้วก็คุณพรทิพย์นาคหิรัญกนกนั่นเองนะครับอันนี้คืออันดับที่หก สุดเด็ดอันดับที่ห้าของประเทศผู้ครองตำแหน่ง Miss Universe มากที่สุดนะครับมีทั้งหมดสามประเทศด้วยกันนะครับและก็ต้อนรับน้องใหม่นะครับเข้ามาหนึ่งประเทศด้วยขึ้นจากอันดับหกมาอยู่ในอันดับที่ห้านะครับสามประเทศนั้นประกอบไปด้วยแอฟริกาใต้ครับ สวีเดน และน้องใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเม็กซิโกนะครับที่เพิ่งได้ตำแหน่งครั้งที่สามไปล่าสุดสดๆร้อนๆนั่นเองครับ สุดเด็ดอันดับที่สี่ประเทศผู้ครองตำแหน่งนางงามจักรวาล Miss Universe มากที่สุดนะครับนั่นคือเพื่อนบ้านของเราเองครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับได้ไปทั้งหมดสี่ครั้งนะครับนางงามจักรวาลทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับไล่เรียงกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปี สองพันสิบห้า และก็ล่าสุดปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพนะครับ มาถึงอันดับที่สามแล้วนะครับของประเทศผู้มีตำแหน่งนางงามจักรวาลมากที่สุดนะครับประเทศนี้นะครับอยู่ใต้อเมริกานั่นเองนะครับเป็นเครือรัฐของอเมริกาเขาด้วยนะครับคือประเทศเปอร์โตริโกนะครับเปอร์โตริโกนี้นะครับมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับเพราะได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลไปถึงห้าคนด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ปี สองพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ปี สองพันหก นะครับทั้งหมดห้าครั้ง มาสู่อันดับที่สองนะครับของประเทศที่มีตำแหน่ง Miss Universe มากที่สุดในโลกนะครับได้แก่ประเทศเวเนซุเอลานั่นเองนะครับเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีผู้หญิงสวยนะครับแล้วก็มีนางงามที่ได้ทั้งตำแหน่งนางงามจักรวาลแล้วก็ตำแหน่งนางงามอื่นๆในโลกนี้อีกหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับเวเนซุเอลานะครับมีนางงามจักรวาลทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพันแปด ปี สองพันเก้า และล่าสุดก็คือปี สองพันสิบสาม นั่นเองครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับของสุดเด็ดเจ็ดอันดับประเทศที่มีตำแหน่งนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe มากที่สุด นั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองครับเขาได้ไปทั้งหมด แปด ครั้ง แปด คนด้วยกันนะครับเรามาไล่เรียงกันนะครับมีปีไหนบ้างเริ่มจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตามด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และก็ล่าสุดนะครับในปี สองพันสิบสอง ครับ ครบกันแล้วนะครับทั้ง เจ็ด อันดับนะครับของประเทศผู้ครองตำแหน่งนางงามจักรวาลมากที่สุดนะครับถ้าเอากันจริงๆแล้วนะครับนับตั้งแต่อันดับที่เจ็ดนะครับสิบหกประเทศจนมาถึงอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็ครบถ้วนทั้ง หกสิบเก้า ครั้ง หกสิบเก้า คนของนางงามจักรวาลพอดีเลยนะครับก็ยินดีกับประเทศที่มีผู้ครองตำแหน่งมากมายกันขนาดนี้นะครับประเทศเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับเพราะมีถึงสองคนทีเดียวนะครับก็ดูกันนะครับว่าปีต่อไปเราจะได้ Miss Universe ของประเทศไทยเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับมาให้กำลังใจนางงามไทยกันนะครับและปีนี้ก็ขอย้อนหลังกลับไปแสดงความยินดีกับประเทศเม็กซิโกด้วยนะครับที่ได้นางงามจักรวาลคนที่สามหรือคนใหม่ของประเทศเขานะครับยังไงก็ตามนะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามสุดเด็ดเจ็ดอันดับ อี พี ที่ฮอตที่สุดในวันนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับให้กับสุดเด็ดเจ็ดอันดับและช่องแสนดีมีสุข Channel ด้วยนะครับพบกับสุดเด็ดเจ็ดอันดับใหม่นะครับในครั้งต่อไปครับสำหรับนี้ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับ